Check-in ถิ่นสยาม เชื่อว่าหลายคนที่มีสัตว์เลี้ยงต้องเคยใช้บริการโรงพยาบาลสัตว์กันมาบ้าง แต่ทราบหรือไม่ว่าโรงพยาบาลสัตว์แห่งแรกของประเทศไทยอยู่ที่ไหน ที่นี่ครับ โรงพยาบาลสัตว์เล็ก คณะสัตวแพทยศาสตร์ Chulalongkorn University ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2496 รับผิดชอบในการรักษาสัตว์ ทั้งสุนัข สัตว์ปีก สัตว์เลื้อยคลาน และสัตว์พิเศษ รวมถึงใช้ในการเรียนการสอนและฝึกปฏิบัติงานของนิสิตสัตวแพทย์อีกด้วย ที่นี่มีหลากหลายแผนก ทั้งแผนกอายุรกรรมทั่วไป แผนกศัลยกรรมทั่วไป แผนกสูติกรรมทั่วไป แผนกฉุกเฉิน แผนกคลินิกพิเศษ ไม่ต่างกับโรงพยาบาลของคนเลยล่ะครับ ร่วม Check-in โดย มติชน